สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ครับ นายฮ้อยร้อยอาชีพ มื้อนี้เช่นเคยครับแต่รถคันนี้นี่อย่าแปลกใจครับเพราะว่า มันแล่นในร่องครับบ่ต้องใช้คนขับครับ ตั้งที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบ กับอ่าเต่าเออเต่าสองนะครับ เกียร์เต่านะครับเกียร์เต่าสอง แล้วก็ เสียบครับเวลาเสียบนี่ก็ นั่งเสียบไปจังซี่แหละครับอันผู้ใดทันก็สินั่งอยู่เทิงรถคันบ่ทันก็สิลงรถมาจังซี่แหละครับ ผลงานครับ ที่แรก ที่แรกก็สิได้ เฮ็ดซอยกันมุมีมุมีแหละครับ เสียบไปนำเฮ็ดไปนำพี่น้องอันบ่มีอันไม้เซลฟี่นะครับมันก็เลยสิสั่นจักหน่อยครับ
บ่แม่นบ่ได้กินข้าวบ่คะ
บ่ได้ยินเขาหน่อยนึง
เฮ็ดงานแต่เช้าบ่ได้กินข้าวฟ้าวหลายจ้า
อันนี้เดี๋ยวอันอันนี้เห็นกลมๆนี่มาซอยเขาเสียบพี่น้อง เพราะบ่ทันแล้วกันนี่เลยครับ นี่ครับพี่น้องนี่ แบบนี้ครับ ประหยัดเวลาครับตัวนี้ประหยัดเวลาคือ บ่ต้องใส่คนแบกนะครับ แล่นยาวปานใดก็ได้เฮาใส่ อันนี้เหลือสามร่องสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับบ่มีเวลานะครับพอดี เนมสายนิ่ง <laughs> เพิ่นตัดแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้เบิด ได้มาเสียบอันนี้ผมก็เลยมีมีเวลาถ่ายครับ คลิปนี้ก็บ่ยาวพี่น้องจัก สามสี่ นาทีก็พอนะครับพอได้ อันนี้หมู่บ้านนี่อัดเฟียงนะครับคลิปอัดเฟียงแต่ว่ามื้อนี้เป็น ปลูกมัน กับปลูก รับจ้างเพิ่นครับ ไร่ละสี่ร้อย เหมานะครับเหมา เหมารับจ้างไร่ละสี่ร้อย
ได้เสียบต่อ
เพราะว่า อัน สี่ร้อยตัดพร้อมนะครับ ตัดลำนำ ปลูกนำก็สี่ร้อยครับไร่ละสี่ร้อย ก็ถามว่าโอเคก็โอเคนะครับแต่ว่า อันนี้มันเจ็ดไร่ครับพื้นที่ตรงนี้นี่ น้องตรงนี้ เจ็ดไร่ครับ เครื่องมือ มันต้องประมาณจัก สิบสามไร่สิบสี่ไร่นะครับ มือละตกไปมือนึงก็ ประมาณสิบสี่ไร่ต่อมือครับ สิบสี่ไร่ต่อมือก็สิพอดีครับ นี่ สำหรับรถรถก็บ่ต้องใส่คน ว่ารถนี่ มันแล่นในร่องอยู่แล้วครับมันบ่มีปีนปีนร่องปีนหยังดอก ให้มันรูดไปเรื่อย นี่ครับแบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่ง นี่ครับ รถมันก็สิแล่นไปเลยเบิ่งไปคือช้านะครับ แต่ว่าบัดไปอยู่ทางหลังนี่เสียบก็ ต้องเบิ่งตาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ครบซุอันครับ นี่เลยพี่น้อง ผมว่าประหยัดเวลาครับ หนึ่งประหยัดเวลาสองประหยัดคนงาน แต่ว่าก็ต้องใช้รถแทรกเตอร์นะครับคันมีรถแทรกเตอร์ก็ เออก็โอเคจักหน่อยครับ อาศัยว่า บ่ต้องใช้คนหลาย แต่ว่าใช้แทรกเตอร์เอานะครับ คันใช้คนหลายก็ แบกย้ายเมื่อยครับ อันนี้คนงานก็นั่ง คนงานนั่งเสียบอย่างเดียว เบิ่งแต่ตา นะครับ เจ้าของเพิ่นบอกว่าเบิ่งแต่ตาเด้อครับปีกายก็มาปลูกให้เพิ่นครับ มันเพิ่นเน่า อืม อันนี้พ่อเพิ่นมาย่างตามเก็บครับ เพราะว่า เทิงรถเสียบบ่ทันครับ เพราะที่แรกพ่อเพิ่นมาแซ่ท่อนมัน ผู้หนึ่งตัดผู้หนึ่งแซ่ ครับ ก็ ครับไอ้มาเสียบก็สามคนครับปานนี้ก็ พอดีห้าคนพอดี ผมก็ได้โอกาสมาเฮ็ดคลิปคลิปนี้ครับ นะครับคลิปนี้บ่ให้ยาวดอกเพราะว่าสิมืดแล้วนะครับสิสุดร่องแล้ว ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังแรงใจมีหยังก็เม้นกันมาครับใน YouTube แล้วก็ในเพจนะครับ สวัสดีครับ